Techsauce, sparking innovative thoughts.
สวัสดีค่ะ พบกับแนนอิสรีจุลเกษมใน Techsauce Podcast ค่ะ เป็นประจำทุกปีนะคะ ที่ทาง Techsauce จะมีการสรุปเทรนด์เทคโนโลยีประจำปี สำหรับในปีนี้นะคะ ที่มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นจากการระบาดของโรค COVID-19 ซึ่งส่งผลต่อโลกเทคโนโลยีอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นในปี 2021 นั้นจะเป็นอย่างไร ใน episode นี้เราจะไปพูดคุยกับคุณหนูเนย สิทธิพล พันวิไล ที่จะมาเล่าถึงสถานการณ์ COVID-19 ในอเมริกา และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลกเทคโนโลยีปี 2021 กันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้
ขอบคุณมากที่ชวนมา
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่หนูเนยวันนี้โหอุตส่าห์ไลฟ์จาก Silicon Valley เลยทีเดียวค่ะ
ยินดีครับยินดีก็ช่วงนี้ปลายปีอะไรอย่างนี้ก็มีโอกาสอะไรก็อยากจะมาแชร์เนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็ที่ไทยเนี่ยเรามีการใช้อย่างแอปพวกหมอชนะไทยชนะนะคะ ในการแจ้งเตือน ที่อเมริกามีการใช้เทคโนโลยีในอะไรในการป้องกันโควิดบ้างไหมคะ
ครับ เทคโนโลยีนี้เรียกว่า contact tracing เนาะจะบอกว่าที่นี่รู้จักกันมาตั้งแต่ตอนนู้นละตั้งแต่มีนาคมเมษายนละแต่
อืม อืม
ทุกคนที่นี่ค่อนข้างกลัวกลัวเรื่อง privacy กันมากก็เลยไม่ไว้ใจแล้วก็สุดท้ายไม่ยอมทำกันนะครับแล้วก็ล่า
อืม
สุดท้ายเดือนกันยายนมั้งถ้าจะไม่ผิดหรือว่าเดือนสักเดือนหนึ่งเนี่ย Apple กับ Google ประกาศนะครับว่าจะทำสิ่งที่เรียกว่า Exposure Notifications API เป็น
อืม
API ที่เหมือนกับที่หมอชนะทำได้คือว่าเราสามารถตรวจได้เลยว่าวันนี้เราเดินผ่านคนที่ติดโรคหรือเปล่า
อืม อืม
ที่มีไวรัสหรือเปล่าแต่ว่าเขาฝังอยู่ในระบบปฏิบัติการเลยนะครับอันนี้ถ้าเกิดใครอัปเกรดไอตัว Android หรือว่าตัว iOS ล่าสุดเนี่ยจะเห็นแล้วว่ามันมีตัวนี้ปรากฏขึ้นมาแต่ที่ไทยจะไม่เปิดให้ใช้บริการเนาะแต่ที่เนี้ยใช้ได้ละแต่ความเศร้าคือเพิ่งเริ่มใช้ได้อาทิตย์ที่แล้วนะครับเพิ่งเริ่มใช้ได้
อืม ค่ะ ซึ่งเริ่มใช้ได้
คือ ใช่คือคนเสียชีวิตไปแล้ว300,000คนติดกันเป็น10 ล้านแล้วอะไรเงี้ยแล้วเพิ่งเริ่มใช้ได้คือจะบอกว่าที่นี่ค่อนข้าง
อืม
adopt เทคโนโลยีเรื่องของพวกนี้ช้านะครับคือแค่จะยุให้คนใส่หน้ากากจริงมันก็ยากมากแล้วในหลายๆที่นะก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางนี้รับมือกับเรื่องพวกนี้ได้แย่นะครับ แล้วก็อย่างเดียวที่มีนะ ก็น่าจะเป็น emergency alert ว่าเฮ้ยตอนนี้ เมืองที่คุณอยู่เนี่ย มันมี
อืม
การระบาดเกิดขึ้นนะคุณห้ามออกจากบ้านคุณอย่างงู้นอย่างนี้นะก็จะมี alert มายังทุกมือถือทุกเครื่องแค่นั้นเองอันนี้มากสุดครับ
ค่ะ โอเคแล้วการเกิดวิกฤตครั้งเนี้ยมันพี่คิดว่ามันส่งผลกระทบต่อโลกเทคโนโลยียังไงบ้างคะ
เอาเรื่องเทคโนโลยีผมแบ่งเป็น2อันแล้วกันเอาเป็น consumer technology ก่อน
อืม
consumer technology เนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังไม่มีอะไรที่ เปลี่ยนแปลงมากนักเอาอย่างที่จีนแล้วกันเราก็จะเห็นว่ามีหุ่นยนต์ในการส่งของอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะหรือมีโดรนส่งของแต่ถามว่า
ค่ะ
มันเป็นreal adoption หรือมันเป็น gimmick สุดท้ายเวลาผ่านไปเราก็เห็นแล้วว่าเขาไม่ได้ใช้กันเยอะขนาดนั้นอ่ะเขาก็เหมือนกับเป็นกิมมิคมากกว่า
อืม อืม
ที่อเมริกาเหมือนกันที่อเมริกามันก็มีรถส่งของแต่สุดท้ายมันก็ไม่มีใครใช้หรือว่าส่งกันแค่2บล็อก3บล็อกแค่นี้
อืม
ในเรื่องของadoption ของเทคโนโลยีใหม่ๆผมไม่เห็นเท่าไหร่แต่ผมเห็น adoption ของเทคโนโลยีที่มันมีอยู่แล้ว แต่ต้องปรับเปลี่ยนให้ตรงกับสถานการณ์เช่น ก่อนหน้านี้เราไม่มีความจำเป็นจะต้องประชุมผ่าน Zoom อะไรมากมายใช่ป่ะ
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังไงเรามีวิดีโอคอลพวกนี้ทุกเจ้าเลย คือเราใช้กันหมดเนี่ยทุกวันนี้ผมใช้ทุกเจ้าเลยนะครับแล้วแต่ว่าผมประชุมกับใครอะไรเงี้ย
ค่ะ
พวกนี้มันก็จะไปเกิด adoption พวกนั้นเกิดขึ้นหรือว่าพวก collaboration tool ที่แต่ก่อนเราไม่มีความจำเป็นต้องใช้ออนไลน์ collaboration tool เท่าไหร่เพราะว่า เราเจอหน้ากันทุกวันอยู่แล้วเราก็ออฟไลน์ collaboration กันได้เนาะแต่ทุกวันนี้เราต้องออนไลน์ collaboration กัน tool พวกนั้นก็จะเกิด
อืม
adoption หรือว่าพวกออนไลน์ DoorDash อะไรพวกนี้ก็จะเกิด adoption กันผมรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนี้มันไม่มีเทคโนโลยีใหม่ๆเท่าไหร่ ด้วยสิ่งที่ผมเห็นนะในแง่ของ consumer technology แต่ก็ทำให้เกิด
อืม
adoption ในเทคโนโลยีที่ บางคนไม่สนใจแต่ปีนี้อยู่ดีก็พุ่งขึ้นมาหลายอันครับ
อืม
แต่สิ่งที่ผมสนใจมากผมไม่ได้สนใจเรื่องของ consumer technology ผมสนใจเรื่องของ ทางแพทย์ทางการแพทย์มากกว่าเทคโนโลยีที่ผมสนใจเป็นไอตัวที่เขาใช้ทำวัคซีนนั่นแหละนะครับ mRNA Messenger RNA เนาะเทคโนโลยีนี้ที่ทาง Pfizer กับ Moderna ใช้ในการผลิตวัคซีนเนี่ยเป็นครั้งแรกของโลกนะครับที่ใช้เทคโนโลยีนี้ในการผลิตวัคซีน
อืม
ก่อนหน้านี้จริงๆมีการวิจัยมาหลายปีมากแล้วแต่ เนื่องจากว่ามันไม่มีโอกาสที่จะใช้เท่าไหร่นะครับ ก็เลยเหมือนกับว่าไม่มีใครกะว่ามันจะได้ออกมาใช้เร็วๆนี้ แต่โควิด
อืม
boost up ให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
อืม
คือจากที่ไม่มีใครคิดว่าจะต้องใช้กลายเป็นไม่ถึงปีหนึ่งออกไปใช้แล้วนะครับถามว่า mRNA มันดียังไง mRNA เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่
อืม
breakthrough นะเพราะว่าโรคต่างๆที่เราคิดว่า มันเคียวไม่ได้เช่น เอดส์ มะเร็งนะครับ mRNA คือความหวังนะครับเขาหวังมานานแล้วว่า mRNA คือความหวังของ โรคพวกนี้ การที่โควิดเกิดขึ้นเนี่ยผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่อาจจะ มีคนเสียชีวิตเยอะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันกำลังจะ บูสต์ เร่งเวลาในการเซฟชีวิตของคนจำนวนหนึ่งได้เหมือนกันนะครับก็ เทคโนโลยีนี้ผมว่าน่าจับตาแล้วก็ คิดว่าน่าจะเห็นอะไรที่แบบ
อืม
เขาเรียกอะไรนะคือแบบพุ่งทะยานของเทคโนโลยีนี้ในปีหน้า2ปี3ปีถัดไปอย่างนี้นะครับผม ส่วนที่เหลือไม่มีอะไรต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับเทคโนโลยีก็เหมือนเดิมบริษัทต่างๆที่อยู่ในพวก
อืม
Silicon Valley อะไรเงี้ยก็ยังทำงานเหมือนเดิมทำงานหนักเท่าเดิมไม่ต่างจากเดิมครับผม
ค่ะก็หมายความว่าเทรนด์เทคโนโลยีในปีหน้าพี่หนูเนยมองว่ามันน่าจะมีเป็นเทคโนโลยีด้านสุขภาพเกิดมากขึ้น มากกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ คือถ้าพูดถึงเทคโนโลยีที่เป็น consumer เอาความจริงปีที่แล้วเราก็สัมภาษณ์กันเนาะ ปีที่แล้วผมก็พูดอย่างหนึ่งว่ามันอยู่ในจุดเปลี่ยนที่ทุกอย่างมันกำลังนิ่ง
ค่ะ
เพราะว่า curve ของ mobile มันจบแล้ว
อืม
แล้วมันก็นิ่ง
อืม
มันกำลังหา
ค่ะ
next curve อยู่ว่าอะไรที่จะเป็น next big thing next big thing เนี่ย
อืม
อันเนี้ยชัดเจนแล้วว่ามันคือ AI AI ชัวร์ถึงตอนนี้ผมก็ยังพูดว่า
อืม อืม
AI อยู่ดี
ค่ะ
ทุกบริษัททำ AI หมด กลายเป็นว่า
อืม
ฝั่งเนี้ยมันไม่ใช่เป็นอะไรที่เป็นbuzzword แล้วนะ ฝั่งเนี้ยคือ
อืม
คน software engineer เบื่อเบื่อก็มานั่ง train AI เล่นนะ อะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
คือมันเป็นเรื่องที่จับต้องได้แล้วเรียบร้อย แต่ consumer product เนี่ยก็อาจจะต้องรอหน่อยอีกแป๊บหนึ่งนะครับ
อืม
ทางแง่ของเทคโนโลยีก็เลยอาจจะก็ยังยืนยันอยู่ว่ามันก็คงจะเป็นไอ้ consumer technology ก่อนแล้วกัน ก็น่าจะเกิดจาก AI หลังจากนี้นะครับ แต่สิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะ breakthrough แล้วก็น่าติดตามคงเป็นเรื่องของ ทางการแพทย์มากกว่า ทางการแพทย์ที่ว่ามันก็จะไม่ใช่ consumer ด้วยนะ เช่นFitbit หรือว่าแบบนาฬิกาอะไรเงี้ยผมก็ยังเห็นว่ามันยังอาจจะยังไม่มีแบบ
อืม
breakthrough อะไรแบบนั้นมากมาย ผมว่าเทคโนโลยีที่
ค่ะ
breakthrough เลยคงไปทางการแพทย์ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เดี๋ยวคงต้องรอดูว่า
อืม
immunity passport เราจะ implement กันยังไงนะครับ คืออันเนี้ยปีหน้าได้ใช้แน่นอน การจะบิน
อืม
ปีหน้าเนี่ยทุกคนจะต้องมี immunity passport แต่ว่าจะ implement มันยังไงเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายจะเป็นกระดาษ หรือว่าสุดท้ายจะเป็นเทคโนโลยีบางอย่างครับ
ค่ะได้ประโยชน์มากค่ะค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ
ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
Techsauce, sparking innovative thoughts.